มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผม เป็นเกม สิบ นาทีนะ พบกับคุณภูผาห้านะครับ เราเดินก่อนนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้เป็นหมากสีแดงนะ ส่วนเราเป็นหมากสีน้ำเงินนะครับ อืม คู่ต่อสู้คุณภูผานะครับ แต้มพันหก เจ็ดสิบเอ็ดนะ พักนี้เดินเบลอมากเลยครับ น่าจะเล่นบ่อยเกินไปนะ อืม มือไวอะครับ เพราะว่าเกม สิบ นาทีเนี่ย มันมีเวลานะครับ อืม ไม่คือไม่ต้องรีบเดินขนาดนั้นนะครับ ค่อยๆคิด แต่ผมเป็นคนที่คิดเร็ว คิดเร็วหรือว่าคิดไม่ละเอียดไม่รู้นะ <laughs> ขอให้ได้เดินนะครับ <laughs> เดินไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแก้นะครับ พบกับเม็ดซ้ายนะครับ เม็ดซ้ายมาแล้วนะ อืม อืม นะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งไหม ขึ้นตัวนี้นะครับ เราหลบคุณมาทางนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าจุดยุทธศาสตร์ของการรบมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่มานะครับ ที่มากินนะครับ ไปครับ ที่มากินครับ เท่านั้นเอง กินครับ อืม จบเกมนะตรงนี้นะ เดี๋ยวขอตรงนี้ทีนึง ขอตรงนี้ทีนึง ดีครับ แหมไม่อยากกลับเลยอะ มาตรงนี้แล้วกัน ไป อืม กลับมานี่ก่อนนะครับ เราจะบุกทางนี้ไง ไม่สนนะจ๊ะ นี่จะมีสัญญาณขาดบ่อยนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ สัญญาณน่าจะหลุดคู่ต่อสู้ อ่า สัญญาณกลับมาแล้วนะ ผมกินแทงไปเลยนะครับ แล้วก็ไล่เขากลับไปก่อนนะ นะครับ เขาไม่กล้าทิ่มนะ ทิ่มไม่ได้นะครับทางนี้ ทิ่มมามันจะเป็นการเปิดบ้านเกินไปนะ เขาต้องเอาตัวใหญ่มาแลกกันถ้าทิ่มไปนะครับ สัญญาณหลุดอีกแล้วนะครับ รอแป๊บนึง กลับมาอีกแล้ว <laughs> คุณหลอกดาว <laughs> หลอกกันนี่นาใช่ไหม เอาครับ ขอสักหนึ่งตัว อ๋อไม่ได้ครับ โอ้ลุกโหโดนตาคาดทางนู้นด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร หลบดีๆแล้วกัน นะครับ ต้องหลบให้มันดีๆนะครับ อืม เขากินนี่เราไง เขากินโคนเราไง นะครับ ทำไมอะครับ เขาก็กินสิครับ เรื่องฟรีเป็นเรื่องธรรมชาติ เรื่องฟรีเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เอามา <laughs> เรื่องฟรีเป็นเรื่องธรรมชาติ พูดน่าจะเฉยเลยนะครับ อันน่าแสบไหมล่ะ ดูดู นะ แผนเขานี่เยี่ยมมากเลยนะครับ เอาผมกินตัวนี้ก่อนนะ เอาไงเอา <laughs> ฮะ อะไรวะ ลุกผมผมไปติดม้าเอา เออติดม้าไม่ได้นะครับ เออ เอาดิ ต้องกลับนะครับ แล้วทะลึ่งตึงตังนะ บอกเลยว่าอย่า อย่ามาทำอย่างนั้นกับผมนะครับ เอ้าเอ้ย มาทำอะไรอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่ตาคาดนี่วะ นะครับ อืม โอ้โห แต้มคู่ต่อสู้ลึกเลยนะ เมื่อกี้นี้ถ้าผมทะลึ่งรีบกินม้าฟรีนี่เรือผมหายนะครับ ทำเป็นเล่น นะ เออ เขาต้องลุกอยู่แล้วครับ ลุกเพื่อ เพื่อที่จะ ให้มันเบาๆลงครับ พูดง่ายๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะ แค่นี้เขาก็ ไอ้นี่ละ เขาก็จะเบาละ นะครับ หมายถึงว่า ถ้าเรือสองลำมันจะแรงไง ใช่ไหม ถึงเขาจะมีเรือก็เถอะ แต่เรือเรากำลังจะเข้าทำเขาไง นะครับ ผมขึ้นข้างบนดีกว่านะ อยู่ข้างล่างไม่ค่อยดีนะครับ แหมจะมากดม้าผมนะดูทรงก็รู้นะครับ แสบนะ แสบมากเลย อย่างนี้ด้วยครับ เป็นไง <laughs> ไม่หลบไม่หนีจ้า ขออยู่สู้ โอ้ย เอาตายละ ตายละ ตาอับเหรอ ยังนะครับ ยังไม่อับนะ ไปทางนี้ก่อนนะครับ เออ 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 เอาอะไรลุกเราล่ะ ลุกเราก็หลบอะครับ จนปะก่อน ยังไม่จนนะครับ โอ้คุณภูผานี่แต้มไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวต้องต่ออีกสักหนึ่งกระดานนะครับ ถ้าเขา ยังอยากจะเล่นต่อนะครับ อืม เราประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้ด้วยนะครับ เขาลงล่างแล้วนะ เอากิน โอ้โห ดู ใจ ใจ ใจเป็นไง อ่าผมตาอับอยู่แล้วเนี่ยอ๋อไม่อับนะครับ ผมหลบมานี่ก่อนแล้วกันครับแผนเขานี่เยอะจริงๆนะ มาเข้ามาเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวเขามาเข้ามาสองตัวด้วย นะ กินจะลุกฆ่าเราอีกอะ แสบไหมล่ะแสบไหม แต่เราก็ไม่มีตาจะเดินแล้วนะพูดถึงนะ เราจะเดินทางไหนก่อนเนี่ย ทางนี้ก่อนแล้วกันครับ เราต้องแก้ไปทีละอย่างนะครับ เออนี่ถ้าเราเอาเบี้ยกินไปนี่เศร้าเลยนะพูดถึงนะเมื่อกี้นะ ใช่ไหม ทางนี้ก่อนครับเขาจะทำอะไรผมว่า เราจะลุกไหมอ่ะ ลุกผมก็ไปติดเรือเขานะ ใช่ไหม อันนี้เราต้องหาเสมอก่อนนะครับ อันนั้นแสบไหมล่ะ ในที่สุดเขาก็พลาดนะครับ หมูกะแล้วมันต้องมากินเบี้ยตัวนี้ของผมแน่นอนนะ นะพูดถึงนะ นะครับแล้วก็ตรงนี้อีกทีนึงครับลุกเข้าไป อ้าวอยู่ดีมาหลุดท้ายเกมเฉยนะ มันจะไม่เสมอนะครับเนี่ย เอ้ยอ่ะ อ่ายอมแพ้เลยนะครับเดี๋ยวขอ